เป็นการร่วมงานครั้งแรกทางช่องแปดครับก็ยังยังคงมีสัญญากับทาง
ค่ะ
จี เอ็ม เอ็ม อยู่ครับแล้วก็แต่ว่าได้รับโอกาสเพิ่มเติมมากกว่าครับ
คุ้นเคยไหม
ค่ะ ครับ
รู้สึกรู้สึกยังไง
หน้าใหม่ๆ
รู้สึกใหม่ไหม
ก็รู้สึกตัวเล็กลงมากๆรู้สึกเป็นเป็นเด็กใหม่ของที่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจที่ได้ร่วมเออในในในละครอะไรเงี้ยก็มีพี่ๆรุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลยก็ยังไงก็อยากจะฝากตัวไว้อะไรเงี้ยครับ
เออ
ค่ะสัญญายังอยู่อโศกเยอะไหมคะอโศก
ก็เยอะครับเยอะเลยล่ะครับอีกหลายปีเลยครับ
ค่ะ ก็ถือว่าได้มาหาประสบการณ์ใหม่
ใช่ถือว่าเหมือนเหมือนตัวผมโตขึ้นด้วยแล้วผมก็ยังเหมือนอยากจะรับงานที่มันมัน mass ขึ้นโตขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างอย่างละครก่อนหน้านี้ที่ on ไปอะไรเงี้ยครับคือก็ได้รับการตอบรับที่ดีครับ
อืม
แสดงว่าตอนนี้ร่วมงานได้ทุกค่ายเลย
ตอนนี้ก็ ครับผมได้ทุกค่ายครับ
ค่ะ
เราตัดสินใจนานไหมคะกว่าจะมาร่วมกับทางช่องแปด
ก็พร้อมลุย
ไม่นานครับไม่นานครับก็คือจริงๆเราอ่านอ่านตัวทรีทเมนต์อ่าน character อะไรเงี้ยเราก็คือเรายินดีอยู่แล้วในการที่จะรับแบบว่ารับงานที่มันโตขึ้นแปลกใหม่มากขึ้นนะครับ
ค่ะนักข่าวก็สวยนะคะช่องแปด แซวเล่นอ่ะแต่บทมันแบบแซ่บๆเลยว่าค่ะมันกับพี่ยุ้ยมันล้านมันอะไรเต็มไปหมด
ก็จริงๆจริงๆเห็นผม character แบบนี้คือผมก็อยู่ในอยู่ในละครที่แรงๆมาหลายเรื่องอะไรเงี้ยเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่คิดว่าเออคนน่าจะติดตามใน
อ๋อ
character ของเราน่าจะแบบน่าจะเอาอยู่ครับ
ต้องเปลืองตัวไหมคะเรื่องนี้
ก็อาจจะมีไม่มากนะครับ <laughs> ก็จะเป็นหนักไปทางรุ่นใหญ่ซะมากกว่าครับใช่ครับ
<laughs> อ๋อ
นึกว่ามีจะได้รอดู
เออ
ค่ะ
<laughs> ไม่มีอะไรให้น่าดูแล้วครับ
น้อยดอก โถอ่ะอ่ะถามเรื่องหัวใจแหละเออ
ครับผม
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะสภาพจิตใจ
ค่ะ
สภาพจิตใจเหรอครับ
happy แล้วหรือยัง
ตอนนี้ happy แล้วครับโอเคครับผม
ค่ะอ่ะถามตรงๆหนูเป็นแฟนกับน้องจีนพี่จีน่าเอ้ยเรียกจีน่าเฉยๆป่ะคะ
ครับก็คือจริงๆผมก็เหมือนมีโอกาสได้พูดคุยกันครับเป็นแบบว่าเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ค่ะ
ตอนตอนนี้ยังเป็นสถานะเพื่อนสนิทอยู่
ครับผม
ค่ะพูดคุยกันนานหรือยังคะ
ก็ระยะหนึ่งครับไม่นานครับ
ค่ะ
หลายคนจะงงว่าเอ๊ะไป spark กันได้ยังไงดูดูเหมือนเคมีไม่ได้จะไปด้วยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจริงๆส่วนตัวผมอะรู้จักกับรู้จักกับพี่จีน่ามานานแล้วเขาเป็นรุ่นพี่ในมหาวิทยาลัยอะ ก็คือจริงๆมีโอกาสรู้จักกันมานานแล้วแหละแต่ว่าเหมือนพักหลังเรามีโอกาสได้คุยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์เหมือนแชร์อะไรต่างๆอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออทัศนคติน่าจะเข้ากับเราได้ครับ
เขารุ่นพี่กี่ปีอะ
ก็
นักเนาะ
<laughs> สามปีครับ
อ๋อเรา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 เรียกพี่เหรอคะหรือ
ครับ ก็แล้วแต่โอกาสครับ
หลายคนก็มองว่ามันค่อนข้างจะคาบเกี่ยวกับตอนที่แบบเลิกมุกไม่ไค่อยนานอะไรอย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ยคนจะเข้าใจผิดตรงนั้นไหม
ก็คือจริงๆหลายคนก็อาจจะมีเข้าใจผิดบ้างแต่จริงๆคือตอนผมเริ่มเริ่มคุยกับจีน่าคือผมอะคือผมโสดแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
คือยืนยันว่าไม่คบซ้อนแน่นอน
อืม
ไม่คบซ้อนแน่นอนครับ
อืมค่ะก็
คนก็จะมองว่ามันไวไปไหมครับสำหรับแบบเพิ่งจะ
เอ
การเปิด
เออเปิด
่อส่วนตัวผมคือถ้าผมเลิกเลิกกับใครแล้วผมก็สถานะก็คือโสด
อืม
นั่นหมายความว่าผมก็สามารถจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะมีมีเพื่อนสนิทหรือว่าคุยกับใครก็ได้อะไรเงี้ยในในมุมของผมนะครับ
คุย ค่ะก็ก็เห็นอืม
จริงๆเราเครียดไหมคะเพราะว่าตอนนั้นมันกระแสก็ค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันอะไรเงี้ยเรื่องคบซ้อนอะไรเงี้ย
คือจริงๆถามว่าเครียดไหมตัวผมไม่ได้เครียดครับเพราะว่ามันมันไม่ใช่สิ่งที่สิ่งที่เป็นมันเป็นความจริงอะไรเงี้ยผมก็เลยไม่ได้กำลังไม่ได้กังวลมาก
แล้วณวันนี้ยังมีอะไรไม่สบายใจไหม
ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยครับ
อืม
อย่างจีน่ากับมุกเขารู้จักกันไหมคะ
happy ครับ ก็คือก็รู้จักกันครับเป็นเป็นเพื่อนร่วมวงการกันมากกว่า
คือบางคนจะเข้าใจว่าเออเขาเป็นเพื่อนสนิทกันในกลุ่มเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจริงๆคำตอบนี้ไม่รู้ไม่รู้จะตอบยังไงเพราะว่าผมก็กลัวว่าผมจะสื่อสารไปแล้วอาจจะมีหลายทางที่เข้าใจผิดอะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะก็ไม่ไม่ทราบเนาะตรงนั้นอืมค่ะช่วยน้องมาเลย
ครับ
<laughs> เออยังไงต่ออ่ะแต่หลายคนมองว่าจีน่าเป็นแบบสาวแซ่บสาวฮอต
เออสาวเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบคนจีบเยอะแล้วเออ
ก็คือด้วยลุคเขาอะครับเป็น
ค่ะ
The Face มาลุคเปรี้ยวๆอะไรเงี้ยแต่พอผมรู้จักจริงๆเขามีความแบบมีหลายมิติอะเป็นเป็นคนเก่งอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อืมป่าเขาลำเนาไพรอย่างเงี้ยเหรอคะ
กับ
ที่ไปถ่ายรูปด้วยกันเลย
<laughs>
เอ
ไปทริป
อ๋อก็มีมันบังเอิญไปมากกว่าครับ
อ
อ๋อ
ใช่ครับ
อันนั้นไม่ใช่ทริปเดทใช่ไหมทริปแบบ
ไม่ไม่ไม่คือตัวผมเองไปถ่ายรายการแล้วเขาอะเหมือนเขามีโอกาสไปไปเหมือนแบบว่าไปไหว้ไหว้พระที่นู่นอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ
ดูดูทรงแล้วมันน่าจะพัฒนาไปได้ไกลจนถึงคำว่าแฟนเลยไหมคะครั้งนี้
ก็จริงๆยังตอบไม่ได้นะครับคือผมว่ารักครั้งนี้ก็อยากจะให้มันใจเย็นๆ <laughs> ใช่ครับใจเย็นๆครับ
อย่างคุยมาเขาเป็นคนอะไรคะตลกไหมคะเพราะดูจากจีน่าเป็นคนตลกตลกอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เป็นคนเฮฮาครับ
ค่ะ
ครับผมก็เข้าผมได้
เสียงแหบๆนะ
เสียง
<laughs> ไม่ไม่แต่ก็แบบก็คืออยู่ได้เนาะเพราะว่ามันอาจจะแบบคนละไลฟ์สไตล์คนมองน่ะเออ
ชื่อคือคนมองว่าอาจจะไลฟ์สไตล์คนละคนละแบบกันอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือคือทุกคนมันมีมีคนละมุมอะครับถึงเวลาเราก็จะมีความแบบเฮฮาตลกตลกอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะกวนๆกันไป
กวนๆกันไปครับ
อืมค่ะเพื่อนว่าไงบ้างคะกับจีน่าแบบอย่างเฟยอะไรเงี้ยเพื่อนแก๊งน้องทอยอะ
ก็เพื่อนก็ไม่ได้ว่าอะไรครับส่วนใหญ่คนรอบตัวก็คือก็จะเคารพการตัดสินใจของเรามากกว่า
แซวไหมคะเพื่อน
ก็มีบ้างนิดหน่อยนิดหน่อยครับ
อ่าค่ะจะมี
ก็คือตอนนี้ก็คือเดินหน้ากับรักใหม่รักเก่าก็คือจบกันได้ด้วยดี
โอ้ไม่ไม่เชิงเดินหน้าครับพี่คือเหมือนเราเราก็คือถ้าเรามีโอกาสคุยกันเราก็ลองลองคุยกันไปก่อนอะไรเงี้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้คิดไปถึงไกลมากอะไรเงี้ย
แต่ทอยก็คุยกับจีน่าคนเดียวอยู่ใช่ไหมคะตอนนี้
ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดครับ
อ๋ออ่ะ
แต่เรียกแฟนเนี่ยก็รู้อีกทีใช่ไหม
<laughs> ก็เป็นเรื่องของอนาคตครับ
โอเคนะ
ขอบคุณค่ะ